จะไม่ ไหวแล้วครับ
ครับ
อ้าวยังไงพยายาม
ไม่น่าจะลุกไหวครับเนี่ยครับ
นั่นแหละครับ พยายามจะลุกขึ้นมาแต่ไม่ไหวครับโอ้โหปิดเกมได้อย่างเด็ดขาดครับ
โอ้โห โอ้ใครจะเชื่อครับว่าจังหวะบวกศอกนะครับเป็นจุดเริ่มครับดูภาพช้าครับคุณผู้ชมครับ ดูฮะศอกแรกศอกนะครับ ต่างคนต่างเป็นซ้ายหน้าครับ โอ้แล้วก็มาดูกำปั้นขวาเนี่ยครับแม่ ทับคาเชือกไปเลยครับทางด้านของ เพชรกิติครับ เนี่ยครับกำปั้นขวาครับโอ้ พยายามจะลุกขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห
Your winner, by way of knockout, Javier Gonzalez!
ซาเวียร์กอนซาเลสครับ เขยประเทศไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราได้ในยกที่สองครับ